ลุย พลังหมัด โอ้โหเอาเฮ้ย <laughs> หมัดค้าง ลุยเลยเพื่อน อือหือโอ้โหหมัดค้าง เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Manok Na Pula ศึกไก่ชนพลังสุดเทพกันอีกแล้วนะครับผมสำหรับในตอนนี้พี่ก็ได้ทำการเก็บเงินเพื่อเตรียมอัปเกรดเจ้าไก่ลูฟี่ให้เป็นร่างสุดท้ายกันแล้วนะ ในที่สุดก็ร่างสุดท้ายกันสักที เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้าลูฟี่พลังขั้นสุดของเรานั้นจะเก่งกาจขนาดไหนไปรับชมกันได้เลย ตอนนี้นี่โอ้ย สองพันแปดร้อยสามสิบ กว่าล้าน เจ้าลูฟี่ อัปเกรด สองพันเก้าสิบ ล้านนะผม ลากันสักทีเจ้าลูฟี่ออร่าดำ อัปเกรดไก่ลูฟี่เลเวลสุดท้ายกันเลยเพื่อนโอ้โห ดูสิ ค่า เอช พี เกือบจะ สี่สิบ ล้านนะผม ขาดอีกแค่นิดเดียว Attack สิบสาม ล้านนะครับผม ส่วน Defense ก็ สิบเอ็ด ล้าน ค่าพลังต่างๆนี่เพิ่มขึ้นมาแบบมากมายสุดๆ อัปเกรดใช้เงิน โอ้โหใช้เงินโคตรเยอะ เอช พี อุ้ย อัพทีนี่ก็กระอักเลือด อืม เหลือ หกร้อย ล้าน อัตราการ critical ไม่ค่อยเท่าไหร่ ใช้เงินได้อยู่ ส่วน Defense เจ็ดสิบสาม ล้าน โอ้ย เฮือ อุ้ย เจ็บหนัก อื้อหือ เรียบร้อย ค่าพลังเต็มเปี่ยม เหลืออยู่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ล้าน แม่เก็บมาเผื่อพอดี นี่เจ้าลูฟี่ แม่ออร่าเต็มแล้วเพื่อน เริ่มการออกผจญภัย พลังก้าวกระโดดแบบนี้โอ้ย โอกาสชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไก่ลูฟี่ ปะทะเจ้าไก่บาดเจ็บ อื้อหือ ไม่มีตัวไหนนี่ตีฉันได้ พลังฉันสูง โอ้ย เฮ้ย หูเสมอ อืมเรียบร้อยเลือดเยอะ โดนเจ้าไก่บาดเจ็บไปแค่ครึ่งหลอด ค่าพลังเลือดที่เยอะขนาดนี้ มีตัวไหนเทียบเคียงได้ไหมนะ จากตัวที่เรามีอยู่ อุ้ยรู้สึกว่าจะเป็นเจ้าไก่มังกี้ดีลูฟี่ที่เหมือนจะเลือดเยอะที่สุดมาสู้ออนไลน์เลยเพื่อน ชนะ หกสิบเจ็ด แพ้ เจ็ด ครั้ง อุ้ยปะทะเจ้าไก่ลูกเจี๊ยบไซย่า ไก่มังกี้ดีลูฟี่เลเวลสุดปะทะสุดยอดไก่น้อย มัดปืนกล จัดการเจ้าลูกเจี๊ยบ โอ้โห เฮ้ย สูสี เจ้าลูกเจี๊ยบตัวนี้มันเก่ง โอ้โห โดนลูฟี่ต่อยกระเด็น เจ้าไก่ลูกเจี๊ยบธรรมดาได้พ่ายแพ้ไปแล้วนะ มาด่านคริสต์มาสลุยออนไลน์เลยเพื่อน โอ้โห เจอกับเจ้าไก่กล้ามครับผม ไก่ลูฟี่ปะทะเจ้าไก่กล้ามออร่าสีแดง ฮ่าฮ่าเฮ้ย รู้จักคำนี้หรือเปล่า หัวเราะทีหลังดังกว่าครับผม เฮ้ พลังหมัด อื้อหือรัวกระหน่ำ เฮ้ย ทำไมต่อยไม่เข้า เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย อย่าบอกนะ โอ้โห สงสัยจะเป็นบั๊ก <laughs> เอ้า level up เฉย เปลี่ยนด่านดีกว่า แม่เจ้าตัวเมื่อกี้นี้ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว โอ้โห เจอกับเจ้าไก่นักมวย ไก่ลูฟี่ปะทะเจ้าไก่บ็อกเซอร์นักมวย ลำตัวสีม่วงมาเฉียว ฉันเป็นตำนาน และฉันจะต้องชนะในศึกครั้งนี้ โอ้โห หมัดรัวไม่เท่าฉัน ลาก่อนเจอกันในชาติหน้า ไปต่อสิดีออนไลน์แบบรัวๆ โอ้โห เจอกับเจ้าไก่ภูเขาไฟ defense โคตรเยอะ ไก่ลูฟี่ปะทะไก่ภูเขาไฟ แม่ defense เยอะสุดๆ รู้จักหมัดทลายหินหรือเปล่า โดนเลยเพื่อน อย่าหุยเฮ้ย ลดเลือดไปครึ่ง โอ้โหตัวนี้อึดจริงด้วย ไม่ยอมตายภายในหนึ่งหมัด นายยังต้องไปฝึกอีกนะ เจ้าไก่ลูฟี่ ต่อไปหน่อยสิ โอ้โหเจ้าไก่แดง ถือว่าสั่งสอนรุ่นน้องละกัน ไก่ลูฟี่ปะทะเจ้าไก่แดง โอ้โหออร่ากลมกลืนกับลำตัว กล้าหาญมากเลยเจ้าเด็กน้อย ที่มาปะทะกับฉัน อย่า โอ้โห หมัดสอยล่วง เล่นออนไลน์ไปเรื่อยๆ เพื่อจะได้เปลี่ยนยศ อือหือ เจอเจ้าไก่ดำ ไก่ลูฟี่ปะทะเจ้าไก่ดำ กูดไฟ แน่นอนอยู่แล้ว ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ที่ดี อย่า พลังหมัด ทักทายก่อนจากลา อุ้ย เจ้าไก่ลูฟี่ปะทะกัน ไก่ลูฟี่สองตัวปะทะกันนะผม คราวนี้ต้องใช้ดวงในการวัดฝีมือ ลุยเลยเพื่อน โอ้โหหมัดรัวร้อยหมัด นี่เราขี้แรงกว่า เฮ้ย โอ้โหมีโอกาสชนะ เอาชนะเจ้าลูฟี่ตัวนี้ให้ได้ อืม เรียบร้อย เย้ เจ้าลูฟี่ของเรา เอาชนะลูฟี่คู่แข่งได้ครับผม ตัวที่จะโหดกว่านี้ก็น่าจะเป็นเจ้าไก่ไซตามะเลเวลเต็ม แล้วก็ลิงไก่ไซย่า โอ้ย มาอีกรอบครับผม คนเดิมไหมนะ ลืมดูชื่อ อุ้ย กล้าหาญเหลือเกิน นายอยากจะเสียเงินสามร้อยล้านอย่างนั้นล่ะ ส่งสามร้อยล้านมาให้ฉัน โอ้ย คราวนี้ ขี้อย่างแรง โอ้โห สูสี เฮ้ย อีกหมัดเดียวรู้เรื่อง อย่า โอ้โห เค โอ คู่ ต่อยไวจนมองไม่ทัน เมื่อกี้ไม่เห็นการออกหมัดเลยนะ อุ้ยปะทะกับเจ้าจิ้งจอกเก้าหาง เจ้าไก่ลูฟี่ปะทะไก่จิ้งจอกเก้าหางเดมอนฟ็อก นายจะต้องพ่ายแพ้กับฉัน พลังของเจ้าลูฟี่เหนือกว่าครับผม ว้าววิ ตีไปเกือบครึ่งหลอดอย่างแรง ตัวระเบิดโดนแรงเกือบตายเหมือนกันนะเนี่ยเป็นที่รู้กันแล้วว่าเจ้าไก่มังกี้ดีรูฟี่ชนะไก่เดมอนฟ็อกไปต่อไปต่อวิเจอไก่ไซตามะหนึ่งหมัดไก่มังกี้ดีรูฟี่ปะทะเจ้าไก่ไซตามะหนึ่งหมัดที่คราวนี้พลังเต็มทั้งคู่ฉันเป็นตำนานและฉันจะต้องเอาชนะมันให้ได้ อ่าโอ้โหยเฮ้ยสูสีสุดๆขี้หน่อยเพื่อนโอ้ยเสมอกันเจ้าไก่มังกี้ดีรูฟี่เสมอกับเจ้าไก่ไซตามะแม่ตัวเมื่อกี้นี้อัพเต็มหรือยังนะไม่รู้เลยจริงๆโอ้โหยเจอแบบนี้สงสัยจะไม่รอดทำไมความเก่งมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไก่รูฟี่ปะทะเจ้าโอ้ยลิงไก่สีครับผมหวัดดี อย่างน้อยก็เฮ้ยทนหน่อยเพื่อนนายต้องโอ้โหอยู่อึดๆเฮ้ยอย่าเพิ่งตายง่ายๆ <laughs> โอ้โห ไม่น่าไหว บอลเกงกิไปละเพื่อน ว้า เจ้าไก่ลูฟี่ และนี่ก็คือจุดจบของแม่เราไดโนเสาร์ <laughs> อย่างกับอุกกาบาตทำลายโลกแม่จะบอกว่าเจอตัวโหดๆตึงๆเรายังไม่พ่ายแพ้แต่ก็มาเจอเจ้าตัวนี้ซะก่อนแล้วแล้วเราก็ต้องเจอกับเจ้านี่อีกมาตอนนี้เหลืออยู่สามล้านนะผม เราก็ไม่สนแม่ออนไลน์กันต่อตอนนี้คนออนไลน์ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย สู้กับใครวะเนี่ยเฮ้ยล่องหน disconnect ตกใจหมดนึกว่าไก่ล่องหน <laughs> เจอเจ้าไก่ไซตามะเลเวลสามไก่รูฟี่ปะทะเจ้าไก่ไซตามะเลเวลสามลุยเลยเพื่อนอือหือโอ้โหหมัดค้างเฮ้ยตายแบบอย่างนี้เลยล่ะโอ้โหถึงกับโดนหมัดแล้วก็น็อกคาท่านั้นไปเลยเฮ้ยนี่มันเจ้าไก่กล้ามครับผมไก่รูฟี่ปะทะเจ้าไก่กล้าม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เจ้านี่ก็ถือว่าเป็นตัวที่แม่โหดแล้วก็เก่งเอาเรื่องลุยอ่าพลังหมัดโอ้โหเอาเฮ้ย <laughs> หมัดค้าง เอ้ยลูฟี่เราเป็นอะไรวะเนี่ยต่อยเจ้าพวกนี้นี่หมัดค้างตลอดถึงกับเมากันเลยเหรอไปต่อสิอือหือเจ้าไก่สายฟ้า ไก่ลูฟี่กับไก่สายฟ้า นายไม่มีทางช็อตฉันเข้าสวัสดีเพื่อนแม่ทักทายกันด้วยอย่าลืมลุย โอ้โหหมัดต้านกระแสไฟ อุ้ยนายได้ต่อยก่อน นี่ไฟฟ้าเข้าแค่นี้แม่เบาๆเอ้า disconnect อู้แย่จริงๆโอ้โหนี่มันเจ้าไก่ย่างไก่รูฟี่ปะทะเจ้าไก่ย่างโอ้ยเดี๋ยวจะกินให้หมดถ้าเป็นลูฟี่นี่เขมือบหมดตัวไม่มีเหลือแล้วนะว้าวอาหารเข้าปากฉันเถอะออต้องต่อยให้แบบไม่ดิ้นก่อน โอ้ย เจ้าไก่ซามูไร ไก่รูฟี่ปะทะเจ้าไก่ซามูไรในที่สุดนายก็ไม่มีทางชนะฉันอย่า หมัดโอ้โหสังหารแค่หมัดเดียว นายลดเลือดฉันได้แค่นี้เองล่ะเดี๋ยวดูสินี่สู้กับเจ้ามังกรครับผมไก่ลูฟี่ปะทะเจ้ามังกรพลังหมัดจะโหดขึ้นขนาดไหนสีเขียว จ้า โอ้โห ทีเดียวมังกรตายครับผมเลเวลหนึ่งนับว่ากระจอกเกินไปแล้วงั้นสินะคราวนี้เลเวลสองสีเขียวกับสีเหลืองปั๊บปราบจ้า โอ้ยขี้เบาสีเขียวสีทองสีทอง อืมปั๊บปั๊บปราบนี่ โอ้โหเฮ้ยหลายหมัดเกิน <laughs> ปึ๊บปั๊บปั๊บปราบอืม เอาละเรียบร้อยปราบเจ้ามังกรเลเวลสามอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะสีเขียวสีทองสองแล้วก็สีแดงหนึ่งสีเขียวอีกปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บขี้แรงๆเพื่อนเออโชว์พลังหน่อยสีฟ้าปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่พลังหมัดอุ้ยน่าจะต้องอีกหมัดหนึ่งปึ๊บปั๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปึ๊บ อืมพลังหมัดเอ้ยสามตัวน่าจะพอแล้วนะสำหรับการปราบเจ้ามังกรของเจ้าลูฟี่อุ้ยในวันนี้นี่เราจะได้เห็นเจ้าลูฟี่นั้นต่อสู้กันอย่างแม่สุดมันกันเลยทีเดียวค่าพลังเท่านี้ก็ถือว่าเก่งกาจเอาเรื่องกันแล้วนะเดี๋ยวไว้เราก็จะค่อยๆเก็บเงินอัปเกรดเจ้าไก่ไซตามะที่ใช้เงินเยอะเวอร์กันต่อหรือไม่ก็ต้องมาปลดล็อกเจ้าตัวนี้ด้วยการแข่งขันที่ค่อนข้างจะเยอะก็สำหรับใครที่อยากจะให้พี่ทำอะไรกันบ้างนั้นยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะคนละนิดคนละหน่อยจะได้เป็นกำลังใจให้พี่ตีรีบมาต่อตอนหน้ากันด้วยในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ